ณออฟฟิศแห่งหนึ่ง เอ๊ะ รู้สึกอะไรแปลกๆตรงตูดไหนรูปสิ ไหนดูหน่อย เอ๊ะไม่เห็นมีอะไรนะ ไหนทำอะไรต่อ โอ้โห ถามจริงตดหรือเหี้ยนะวะโคตรแรง ไหนดูใกล้ๆหน่อยสิ
โอ้โห พ้องตายเลิกมือกูหมดไอ้สัส รีบไปเข้าห้องน้ำเร็ว รีบเร็วเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า โอ้ย นี่ห้องน้ำชายโอเคเข้าไปได้ เอ้ย แม่งเวลาแบบนี้ยังจะเดินติดขอโทษนะครับ เอา อันนี้ก็ล็อก อันนี้ก็ล็อกชิบหาย แม่กูไม่สนละห้องน้ำชายหรือห้องน้ำหญิงกูเข้าหมดแหละ ขอโทษนะครับเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู เหี้ยเดี๋ยวล็อกไว้เลย เนี่ยเอ้ย ไม่เปิดสักทีว่ากูบอกให้เปิดเปิดนี่เปิด ขี้จะแตกแล้วขี้กูจะแตกแล้ว เปิดเดี๋ยวนี้น้ำมันนาว please
มึงไม่เปิดให้กูใช่ไหมได้ เจอน้อยนากู เอาไปเอาเข้าไป มึงท้าทายกูเอง
เปิดเดี๋ยวนี้ คือเข้าไป ไม่เปิดจะได้รู้กัน
มึงไม่เปิดใช่ไหมได้เจอกู ประตูหรือเหี้ยแล้วเนี่ยโคตรแข็งแรง ไม่นะคงไม่มีวิธีอื่นนอกจากวิธีนี้ใช่ไหม ไหนดูสิมีใครอยู่ไหม ซ้ายที ขวาว่าง โอเคคงไม่มีใครแล้วล่ะ งั้นกูเอาตรงนี้แม่งเลยแล้วกัน จะปล่อยแล้วภายใน3 2 1 สวัสดีฮะผมสรยุทธนะฮะ มีระเบิดขึ้นณกลางเมืองพาราปานามานะฮะ ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตและผู้สูญหายหลายรายนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้าไปในที่เกิดเหตุและจับตัวคนร้ายได้แล้วนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ทราบชื่อผู้ก่อเหตุเลยนะฮะ แต่ดูจากความเสียหายก็ร้ายแรงเลยนะฮะ บ้านเมืองก็ได้รับความเสียหายเลยทีเดียวนะฮะ เราไปฟังสัมภาษณ์จากชาวบ้านบริเวณนั้นเลยนะฮะ แก๊สได้รั่วไหลมาจาก บริษัทออฟฟิศแห่งหนึ่งแถวแถวบริเวณนี้นะฮะ และแถมยังส่งกลิ่นรุนแรงทำให้ตอนนี้จมูกของผมไม่ได้รับกลิ่นอีกแล้วนะฮะ
และตอนนี้นะทางตำรวจได้จับตัวคนร้ายไปโรงพักแล้วนะและได้ทำการสืบสวนสอบสวนเล็กน้อยแล้วนะ ตอนนี้เราก็ต้องดูความเป็นไปได้ต่อไปนะ ที่จะจับคนร้ายเข้าสู่กระบวนการความยุติธรรมนะ
สวัสดีครับผมเต้เคนไฟเยอร์นะฮะก็วันนี้นะครับผมก็มีแตงโมนะฮะเยอะเลยนะครับ ก็ในวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะมาลองแตงโมดูนะครับด้วยไฟแช็กนะดูซิว่าแตงโมนะครับถึงจะสามารถหยุดกับไฟแช็กได้โอเค พร้อมกันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอเคครับอยู่นี่นะฮะผมก็มีแตงโม
ณศาลแห่งหนึ่ง เอาละเปิดศาลได้ เขาว่ากันว่าเจ้าได้ทำลายเมืองด้วยอาวุธชีวภาพขั้นสูง แถมยังมีกลิ่นฟุ้งไปทั่วราชอาณาจักรอีกด้วย รู้ไหมขี้ของมึงเหม็นอย่างชนิดที่ว่าหมาตายควายสลบกบยังอะไรมึงคงเข้าใจที่กูพูดในอาหารเปรตเสลดไก่ นั่นไม่จริงเลยครับศาล ขอถามหน่อยเถอะว่าขี้ของฉันอ่ะมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ กูก็แค่ปวดขี้ แต่ห้องน้ำมันเสือกเต็มพอดี ก็มึงขี้เหม็นน่ะ วันหลังนะกูจะขี้แม่งกลางเมืองแม่งเลย ไอ้ที่แม่งเดินผ่านไปผ่านมา กูจะจ้องแม่งตาต่อตา ฟันต่อฟัน จะขี้ให้แม่งสบายหูขี้กูเลยคอยดูสิ ฉันก็แค่อยากนั่งขี้ที่ดีๆ ที่ใครๆเขาก็แห่กันมาขี้ แต่ตอนนี้กูเริ่มเปิดขี้แล้วสิ แต่กูก็อั้นไว้ไม่อยู่แล้วด้วย เฮ้ยทหาร ยิงมันเร็ว โอ้เกือบไปแล้วเชียว อะไรกันขี้มันยังคาตูดอยู่เหรอทุกคนที่พาที่กำบังแล้ว